ปี 2026 เป็นปีที่การเดินทางด้วยรถไฟได้ก้าวเข้าสู่มิติใหม่อย่างแท้จริง และหนึ่งในนวัตกรรมที่เขย่าวงการคมนาคมทั่วโลกก็คือ CyberRail 9 รถไฟความเร็วสูงแห่งอนาคตที่ไม่ได้มาเพียงเพื่อทำเวลาให้สั้นลง แต่ยังนำเทคโนโลยีล้ำสมัยมาสร้างประสบการณ์การเดินทางที่ไม่เคยมีมาก่อน CyberRail 9 ถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรและดีไซเนอร์ระดับโลกที่รวมเอาความงาม ความเร็วและความปลอดภัยเข้าด้วยกันอย่างลงตัว รูปลักษณ์ภายนอกของ CyberRail 9 โดดเด่นด้วยดีไซน์ทรงแอโรไดนามิกแบบ hyper streamline เส้นสายโค้งเรียบลื่นช่วยลดแรงต้านอากาศได้สูงสุด พร้อมผิวตัวถังเคลือบด้วยวัสดุนาโนที่สามารถปรับสีและลวดลายได้ตามธีมการเดินทางของวันนั้น ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนได้เดินทางไปกับผลงานศิลปะเคลื่อนที่บนราง ความยาวของขบวนมากกว่า 400 เมตร แต่ทุกตู้เชื่อมต่อกันด้วยระบบกันสั่นสะเทือนแบบแม่เหล็กที่ทำให้การเคลื่อนที่นุ่มนวลราวกับลอยอยู่เหนือพื้น หัวใจสำคัญของ CyberRail 9 คือระบบขับเคลื่อนแม่เหล็กไฟฟ้า Magnoflux Gen 5 ที่สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาไม่ถึง 3 นาที และยังรักษาความเร็วเดินทางสูงสุดไว้ที่ 620 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างมั่นคง เส้นทางที่ออกแบบมาสำหรับ CyberRail 9 ใช้รางแม่เหล็กพิเศษที่ลดการเสียดสีจนแทบเป็นศูนย์ทำให้การเดินทางเงียบไร้เสียงรบกวนและใช้พลังงานน้อยกว่ารถไฟความเร็วสูงทั่วไปถึง 40% ภายใน CyberRail 9 เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ใครก็ตามที่ได้สัมผัสต่างประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่ขึ้นตู้โดยสาร ห้องโดยสารถูกออกแบบด้วยแนวคิด Smart Cabin ที่สามารถปรับบรรยากาศภายในตามความต้องการของผู้โดยสาร เช่นโหมดพักผ่อนที่แสงไฟจะปรับให้อบอุ่นพร้อมเปิดเสียงธรรมชาติ หรือโหมดทำงานที่เพิ่มความสว่างและเปิดระบบตัดเสียงรบกวน เพื่อให้การทำงานบนรถไฟเป็นไปอย่างราบรื่น ที่นั่งแต่ละตัวมาพร้อมหน้าจอ holoscreen ขนาด 27 นิ้วที่สามารถดูข้อมูลเส้นทางความเร็วหรือสตรีมภาพยนตร์ระดับ 8K ได้ทันที ในด้านความปลอดภัย CyberRail 9 มาพร้อมระบบ AI Guardian ที่ตรวจจับสภาพรางสภาพอากาศและการเคลื่อนไหวรอบขบวนตลอด 24 ชั่วโมง หากมีสิ่งผิดปกติ AI จะสามารถประเมินสถานการณ์และตัดสินใจหยุดขบวนได้อย่างแม่นยำกว่ามนุษย์หลายเท่า ระบบเบรกใช้เทคโนโลยี Magnostop ที่สามารถหยุดขบวนจากความเร็ว 600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนหยุดสนิทในระยะเพียง 8 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเร็วและปลอดภัยที่สุดในโลก CyberRail 9 ไม่ได้เป็นเพียงรถไฟแต่ยังเป็นศูนย์กลางแห่งการเชื่อมต่อเมืองแบบไร้รอยต่อ ผู้โดยสารสามารถใช้ตั๋วดิจิทัลเดียวเชื่อมต่อกับรถไฟท้องถิ่น รถบัสไฟฟ้าและแม้กระทั่งโดรนแท็กซี่ในเมืองปลายทางได้ทันทีโดยไม่ต้องซื้อตั๋วเพิ่ม เส้นทางหลักของ CyberRail 9 ในเอเชียเชื่อมโยงจากกรุงเทพมหานครสู่ปักกิ่งผ่านหลวงพระบางฮานอยและเซี่ยงไฮ้รวมระยะทางกว่า 4,000 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางเพียง 8 ชั่วโมง ซึ่งน้อยกว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินในบางกรณีเพราะไม่ต้องเสียเวลาที่สนามบิน นอกจากนี้ CyberRail 9 ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษพลังงานที่ใช้มาจากโซลาร์เซลล์และกังหันลมตามเส้นทางเดินรถ รวมทั้งระบบ Regenerative Braking ที่เปลี่ยนพลังงานจากการเบรกกลับมาเก็บไว้ในแบตเตอรี่ความจุสูง ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงกว่า 90% เมื่อเทียบกับเครื่องบินโดยสารระยะไกล ประสบการณ์การรับประทานอาหารบน CyberRail 9 ก็ไม่ธรรมดาผู้โดยสารสามารถสั่งเมนูจากเชฟมิชลินสตาร์ผ่านระบบ AR เมนูและอาหารจะถูกส่งถึงที่นั่งด้วยหุ่นยนต์บริการอัตโนมัติแบบไร้เสียงรบกวน ในตู้พิเศษยังมีสกายโดมลาวที่มีกระจกโปร่งใส 360 องศาให้ผู้โดยสารชมวิวภูเขาทะเลหรือเมืองใหญ่จากมุมมองเหนือรางด้วยความเร็วสูง ด้วยทุกองค์ประกอบที่รวมกันทั้งความเร็วที่เหนือชั้นความปลอดภัยระดับสูงสุดความสะดวกสบายไร้เทียมทานและการออกแบบเพื่อ